ถั่วดำเพิ่งทานนมเสร็จครับ คุณครูถั่วดำคุณครูคิดถึงถั่วดำถั่วดำคุณครูคิดถึงแล้วถั่วดำถั่วดำอ้าวอ้าวอ้าว ถั่วแดง ถั่วแดงไอ้ข้ามนมไปไหนลูก ถั่วแดงถั่วแดงไม่พอเหรอลูก เอาถั่วดำถั่วดำออกมาหาคุณครูก่อนถั่วดำ ถั่วดำออกมาหาคุณครูก่อนเร็ว ถั่วดำออกมาหาคุณครูก่อนเร็วถั่วดำ ถั่วดำครับ คุณครูคิดถึงถั่วดำครับ ถั่วดำครับ ถั่วดำครับ ถั่วดำ นี่ถั่วดำครับนี่ข้าวโพดครับ นี่ฟักทองครับ อันนี้ถั่วแดงครับ โน่นเจ้าเผือกอยู่โน่นครับ